ตารางทุกอย่างที่เราเตรียมมาถ่ายสุดมันที่อินเดียนี้
เออ
เน็ตคุยกับเขาว่ามาเดือนหน้า
เดือนหน้าคือว่ามาเดือนหน้าใช่
ใช่ เหมือนจะตลกอะแต่มันไม่ตลก
แต่มา
มันเอาไปพันหนึ่งแล้วมันไปแล้วล่ะตอนแรกตอนแรกมันจะเอามันจะเอาสองพัน
เอ้า
ของพี่สองร้อยเองเหรอ เฮ้ย
เออเออเออ
two hundred thousand two fifty why why
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับดูข้างหลังนู้นครับวันนี้ครับมีโปรแกรมเดินไปมีโปรแกรมเดินมีโปรแกรมเดินทางไปต่างประเทศนะครับเอออย่ารอดูก่อนผมจะถ่ายทีละคนด้วยว่ามีใครไปถ่ายคลิปต่างประเทศกันบ้างครับวันนี้ครับเขานัดกันประตูห้านะตอนนี้ผมอยู่ประตูห้าป่าวะตอนนี้อยู่ประตูห้าก็รอดูว่ามีใครมาถึงแล้วเขานัดกันห้าโมงนะเอ้ยมีคนมาถึงแล้วทุกคนนี่ครับสองคนมาถึงแล้วเอ้ยไอเพียวมาตรงเวลาได้ไงวะปกติมา late ไม่ใช่เหรอ
ใครใคร
ตอนนี้มาถึงสามคนแล้วมีบอลมีเพียวมาถึงแล้วแล้วก็มีผมสามคนตอนนี้ก็รอดูว่าใครจะเป็นคนต่อไปที่มาถึงสนามบินนะคลิปนี้ผมบอกไว้ก่อนบันเทิงถามก่อนถามที่ทุกคนกันบอลเคยไปอินเดียยัง
ไม่เคยเคยเคยแค่ไปลงเครื่องไง
ลงเครื่องอย่างเดียวยังไม่เคยออกไปดู
ไม่เคยออกไป ไม่เคย
ยังไม่เคยใช้ชีวิตอย่างเขาไม่เคยนะเพียวเคยไปยัง
ไม่เคย
เคยเฮ้ยตรงพาหุรัตน์อ่ะ
ไอ้ไอ้ไปแล้วไปแล้ว
พาหุรัตน์
เล่นมุกเล่นมุกพาหุรัตก็เพียวก็ไม่เคยบอลก็ไม่เคยผมเคยไปเนปาลทุกคนเนปาลก็นับเป็นคล้ายๆคล้ายๆอินเดียแต่เขาไม่ให้เรียกเขาว่าอินเดียนะเขาก็อยู่ข้างนี้เนปาลนะก็ไม่รู้ว่าวิถีชีวิตของเขาจะเป็นยังไงนะเฮ้ยเราบินกี่โมงวะ
หกโมงห้าสิบห้า
หกโมงเครื่องอะไรวะเครื่องอะไร
การบินไทย
การบินไทยใช่ไหมหกโมงห้าสิบห้านะอย่าไปดูนี่นี่เราบินเครื่องตรงไหนทุกคนนี่นะเราบินหกโมง หกโมงห้าสิบห้าใช่ไหมนี่หกโมงห้าสิบห้าการบินไทยมุมไบเอ้ยไปลงมุมไบครับทุกคนนี่นะนี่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 เราลงตรงนี้มุมไบนี่ครับเคาน์เตอร์ ยังไม่เปิดนะ เปิดยังวะ ยังเอ้ยเปิดแล้ว เคาน์เตอร์เปิดแล้วสามารถนั้นเลยนะหรือว่าต้องรอไปพร้อมกันดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเรารอเช็คอินพร้อมกันนะเราจะได้นั่งที่เดียวกันรอดูว่าใครจะมาถึงเป็นคนสุดท้ายเฮ้ยเชี่ยแต่งตัวโคตรเท่อย่างกับวินมอเตอร์ไซค์เลยพี่บอยมาแล้วทุกคน
อินเดียเขาห้ามใส่ขาสั้น
จริงอ่ะ
เออ
ไม่ผมมีผมเตรียมมาผมเตรียมมานี่
รู้เปล่า พูดจริง
เหรอ
จริงเหรอ
เออ
ผมเอาขาสั้นมาหมดเลยทุกตัวเลย
ผู้หญิงห้ามใส่ขาสั้นผู้ชายด้วย มึงดูดิสังเกตดูคนอินเดียไม่ค่อยใส่ขาสั้นกัน
ทำไมอ่ะ
มันร้อนมันหนาว
จริงกูพูดจริง
เอาพี่บอยมาแล้ว
ฮะ
เพราะว่าพี่ไม่ได้เอาขาสั้นมา
มี
ไม่ไม่อินเดีย
อ้าวให้ใส่แล้วพี่เอามาทำไม
อินเดียเขานับถือศาสนานั้น
มาใส่นอน ใช่
เขาต้องปิดหมดชิดแต่เราเป็นคนไทยอ่ะเออได้หมดนะพี่บอยนี่พี่บอยมาเป็นคนที่สี่แล้วคนแต่งตัวโคตรเท่
ได้หมดอะ เจ็ดวันแม่งให้เอาไปแค่นี้
นี่แหละก็ไปซื้อที่นู่นใส่ซื้อเสื้อผ้าใส่ไง
ซื้ออะไร ไปซื้อซื้อเมียมันเอาไปหมดแล้ว
ไม่ใช่พี่เนทเขาให้ซื้อที่นู่นใส่การที่เราจะไปอินเดียเนี่ยเราต้องไปแปลงเป็นคนอินเดีย
มองก็อย่างนี้
เออของอย่างงี้อย่างไอเพียวคืออยู่แล้ว
เดียวไม่ได้
ไม่ได้อะโอเคก็พี่บอยมาเป็นคนที่สี่นะเฮ้ยตอนนี้เคาน์เตอร์มันเปิดแล้วเช็คอินได้แล้ว
ไม่สามารถเช็คอินได้แล้ว
แต่ว่าต้องรอนั่งพร้อมกันก็เหลือตอนนี้เหลือ
พี่เอ็มพี่ชาร์ป
พีเอ็มมีชาร์ปพี่เนทยังไม่มานะคนก็รอดูว่าใครจะมาถึงเป็นคนต่อไปตอนนี้ครับพีเอ็มมาถึงเรียบร้อยแล้วครับใครมาส่งอ่ะใครมาส่งอุ้ย
เขานัดกี่โมงเขานัดกี่โมง
พีเอ็มมีสองคนเลยอ่ะ
เออสองคน
เฮ้ย มีสองคนเลยอ่ะ
มาสองคนเลยเอ็มไม่ธรรมดาไม่ต้องคุยกับพี่ชาร์ป
อู้สุดยอดว่ะ มาส่งถึงสองคนเลยอ่ะไม่ต้องคุยด้วยไม่ต้องคุยเหมือนชาร์ปเลย
ไม่ต้องคุยกับพี่ชาร์ปเขาโสดเขาไม่มีเมีย
ใช่ตัวพี่ช้ามาหายไปตัวเนี่ยเขาบอกรถติดอะในไลน์เมื่อกี้
อ๋อ เขาก็ไม่มาเส้นลาดกระบังแล้วกระบังไม่ติด
อยู่ตรง ไม่ติดเหรอ
แต่โลกนอกอะติด
อุ้ยเขาไปไหนมาเปล่า
เส้น
เขา
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเส้นนั้นมันเส้นนวดพอดีเลยนะ
เส้นนวดเลยเส้นนวด
เส้นนวดพอดีเลยเส้นนวดพอดีเลย
แวะนวดเส้นก่อน
อ๋อไปไม่ได้สาวไปรอบนอกไอ้ไปรอบนวด
ใช่ เออไปรอบนวดอะดู
ไอเอ็มมันผิดคอนเซปต์ว่ะมันเอาเป้มาสองใบ
ทำไม เออเขาให้เอาเป้แบบนี้มา
ไอเอ็มผิดคอนเซปต์ว่ะ
ผมกลับก่อนไง
เออแต่พีเอ็มกลับก่อน
มึงกลับก่อนแล้ว
แต่พี่เอ็มไม่ได้เดินทางพี่เอ็มไม่ได้เดินทางกับเรา
ผมไม่ได้เดินทางไง
ไม่ได้แบกกระเป๋าเป็นเรา
อ๋อมึงดูนี่กูอย่างกับคนญี่ปุ่นไปตกปลาไอเดียวบอก
เหมือนเลยนะเป๊ะเลยนะพี่เอ็มแต่เท่นะแต่พี่เอ็มเอาอะไรมาบ้างเนี่ย
อันนี้เอาไว้โรงแรมอันนี้เอาไว้ติดตัวเฉย
ตอนนี้ติดตัวนะ
เอออยากดูยาพี่ป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
มีอะไรนะ
ยาด้วยแต่อันนี้พี่เอ็มผมบอกก่อนนะอันนี้เราทำกระเป๋าหายไม่ได้นะไม่เหมือนอังกฤษนะ
นี่มาดูมาดูดู ว่า กระเป๋าของเราสองคนอ่ะอยู่ที่รถคันนู้นนะซึ่งหนึ่งในกระเป๋านั้น
นานก่อนนานก่อนเขาลืมบอก
มีพาสปอร์ตของนายเราต้องเอาพาสปอร์ตนายคืนมานะผม
ขอบคุณครับ
You're welcome, lads.
เขายืนรอรับเลยหายคือดาก่อนอ่ะไม่ได้กลับประเทศด้วยอ่ะ
Yes, thank you so much.
เผลอๆไม่ได้ลืมด้วยระวังโดนขโมย
เฮ้ยพี่มายามาทุกคนดู
ใช่ใช่
เกม
เอายาแบบ
ตอนตอนกลับอ่ะพี่กลับแต่พี่กลับแต่ตัวนะยาฝากไว้ที่ผม
เป็นปรึก อันนี้คือตากล้องเนี่ยใช้กล้องไม่เป็นอยู่นะครับตอนนี้แม่งกล้องไม่หันไปหันมาไอ้เหี้ย
กองแม่งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
มันต้องอย่างนี้อ่า
เออ
มันโฟกัสหน้าผมมันต้องกดนี้มันต้องกด
มันก็ต้องปิด กดปิดเออปิดปิดไปแค่นั้น
เออมันจะไปได้อ่า ได้โอเคกล้องดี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 ตอนนี้ก็รออีกสองคนทุกคนรอดูว่าเขาเมื่อไรจะมาทุกคนตอนนี้คนที่หกเรามาถึงแล้วรอดูนะว่าจะเป็นใครเดินผ่านประตูมาผมกลับกล้องให้ดูมาแล้วเนี่ยดูนะเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วพี่บอยไป
ดีเลย
speak English หน่อยได้ว่าเขาไปประเทศไหนอะนี่ครับมาแล้วครับพี่เนทเป็นคนต่อไป
โลอ๋อ
นี่ ยังไม่มาอีกคนหนึ่งยังไม่มา
ขาดพี่ชาร์ปเลยเราเลยพี่ชาร์ป
ไกลไหม
ไม่รู้เหมือนกันก็บอกรถติด
ยังไงมาแล้วเดี๋ยว
เอามาแล้วเอ้ยเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วเฮ้ยมาคนสุดท้ายป่ะนี่นี่ก็เดินผ่านมาแล้วนี่นี่เอา
ลีลา
เร็วเขารอเร็วเครื่องจะเต็มแล้ว
โคตรใหญ่
โอเคตอนนี้พี่ชาบก็มาครบแล้วนะคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่ชาบมาถึงแล้วคนสุดท้ายเลยนะเนี่ย
รถเบนซ์มันขับช้า
รถเบนซ์มันขับช้าเห็น
นั่งรถเมล์มา
เออเบนซ์รถเมย์ไงเบนซ์เมย์ไง
ยี่สิบประตูยี่สิบแล้ว
เออโอเคทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนมาครบแล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คอินว่าเราจะได้นั่งที่ไหนครับเดี๋ยวผมเอาพาสปอร์ตออกมาก่อนโอเคก็เดี๋ยวผมขอตัวเช็คอินก่อนเดี๋ยวเข้าใน gate แล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วพี่อยู่ gate ไหน
เอส หนึ่งหนึ่งแปด
เอส หนึ่งหนึ่งแปดทุกคนดูนะคนเขาบอก
ตรงไป
สนามบินใหม่
สนามบินใหม่เลย
นี่เดินไปนอนดอนเมืองเลยเหรอนี่เดินไปอ่ะ
ใช่บ้าบอก
โอ้มันไปไกลไหมไปไกลไหมเอาข้างล่างนะ
นี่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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่างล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 ง
อันนี้คือครั้งแรกเลยที่เข้ามาสนามบินตัวนี้
ไอเดียวไอบอลพี่ช้าง อยู่ไหนไม่รู้
นะ พี่บอกเลยให้มันเข้ามาเลยอะติดตมอะไรหรือเปล่า
ติดทุกที่ที่ไปจริงๆแบงคอก
อันนี้คือสนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่าครั้งแรกที่เราจะมาขึ้นแบบนี้
อันใหม่อันใหม่
ใช่อันนี้อันใหม่
อันใหม่ที่เขาจะเชื่อมไปไกลมากโอเคก็เดี๋ยวเราไปกัน
อ๋อเมีย
น้องเมียยังไม่ออกไปไหนเลยเมียทักตามแล้วพี่เอ็มอะเมียโทรตามแล้วทุกคนดู
เมียคนไหนไม่รู้
เมียคนไหนโอ้ยมีโอ้ย
เมียกลัวหนีไปหาหมอนวด
อีกคนหนึ่งไม่ได้บอกบอกคนเดียวใช่บอกคนเดียวอ่ะทุกคนไลฟ์นี่ตอนนี้เขาไลฟ์แล้วไปพี่หมดตอนนี้ผมก็ขอเดินทางไป
ร้ายจริง
gate นะครับเพราะมันเหลืออีกครึ่งชั่วโมงที่เราจะต้องขึ้นเครื่องแล้วข้าวก็ไม่ได้กิน
ใช่หิวข้าวมากเลย
ข้าวยังไม่ได้กินเลยทุกคนตอนนี้
ต้องนั่งรถไฟข้าม
โอเคนั่งรถไฟข้ามมาพี่บอย
ใช่
ลงมาอีกนะทุกคนตะกี้ลงลิฟต์ลงไงนะมาแล้วนะมันน่าจะไปไกลมากเลยนะทุกคน รอดูว่าจะเป็นไงพวกนั้นรู้ไหม
คือตอนนี้เรารอไม่ได้เพราะว่า
อ่าพี่บอยต้องหันหน้าเข้ามา
เพราะว่าเครื่องอ่ะใกล้ขึ้นแล้ว
ใช่
ก็ถ้าเกิดว่าไอ้พวกนั้นตกก็คือไม่เป็นไรช่างมัน
อ่าเราขึ้นไปก่อน
เราขึ้นก่อน
โอเคก็รอดูว่าใครจะมาโอ้ยมาแล้ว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 อยู่บนนู้นเลยนะนู่นก็อยู่บนนู้นต้องขึ้นรถไฟไปนะทุกคนนะแต่ผมเคยประเทศจีนพี่บอยประเทศจีนขึ้นแบบนี้แหละเราไปแบบโคตรไกลอ่ะก่อนนี้ครั้งแรกเลยนะที่ลงมาแบบนี้ตอนนี้ครับรถไฟมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟนะ
ไม่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนสมา
โอเคตอนนี้เข้าไปแล้วนั่งนั่งเฮ้ยให้คนชรานั่งนี่ไงนั่งแล้วโอเคพี่เอ็มเป็นไร
พี่โดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้เกี่ยว
เดี๋ยวก็บอกให้หายาก่อน
แล้วก็แทงเข้าไป
มือ มือมือเลือดไหลนะคิดไม่ดีไงพอคิดไม่ดีปุ๊บเมียแช่งไงเหมือนในหนังเลยรถไฟรถไฟไง
ไม่เคยขึ้นกันเหรอ
ฮะ
ไม่เคยขึ้นกันเหรอ
ไม่ไม่เห็นท้ายแบบนี้ไงพี่เห็นรถไฟใต้ดินท้ายแบบนี้ไหม
ไม่เห็นนี่พี่เคยขึ้นหลายรอบแล้ว
ไม่มันไม่เห็นข้างหลัง
พี่เคยขึ้นที่นี่หลายรอบแล้ว
เอาจริงอ่ะไปไหนอ่ะ
ไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปหลายที่
จริงอ่ะ
ใช่
เอ้ยเราก็ไปนะทำไมเราขึ้นคนละข้างอ๋อเขาไม่ได้ใกล้นะเราไปไกลพี่วายนี้อะไรเนี่ย
ยาญี่ปุ่น
ยาญี่ปุ่น
ยาทาคือ
ญี่ปุ่นมีแต่ของดีๆนะ
มันคือกาวที่ไว้แปะรถบังคับ
นี่นี่นี่ทุกคนนี่คนได้กินเหมือนน้ำยาทาเล็บ
ไม่กินอะกาวเลย
ตอนนี้ถึงแล้วเอาพี่เอ็มลงไปลงพี่บอยลงไปลงไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมต้องขึ้นบันไดเลื่อน
ไอ้เหี้ยแม่งดีว่ะเออแม่งแห้งแล้วมันเคลือบไปละ
ปักตะกร้าเปล่าพี่บอยปักตะกร้าเปล่า
จะเหมือนพลาสเตอร์
ปักตะกร้าเปล่าเนี่ยปักตะกร้าเปล่า
ไม่มีไม่มีต้องไปหาซื้อร้านขายยาอยู่
อ๋อไม่มีใช่ไหม โอเคทุกคนผมขอเดินทางขึ้นไปเกตก่อนนะกลัวไปขึ้นไม่ทันเพราะว่าเครื่องน่าจะใกล้จะขึ้นแล้วครับทุกคนโอเคทุกคนอันนี้มาอีกฝั่งนะคือใหม่มากพี่บอย
ไม่มี ใหม่มากขาวมาก
ค่ายอะไรขาวมากทุกคน
เยี่ยม
นี่อันนี้คือของฝากนะทุกคนเอ้ยไมค์สแน็คจะเข้าไหม
น่าเข้าในสนาม
ไม่ไม่แน่นะ
ภายในปีนี้ไม่เข้า
เออภายในปีนี้แม่
ปีหน้าอาจจะก็ได้
ถ้าทุกคนซื้อเยอะอาจจะมีในสนามบินนะทุกคนเออ
กินอะไรก่อนขึ้นเครื่องไหมนาย
มันสิบนาทีขึ้นเครื่องนะหรือซื้ออะไรไปกินกันไหมล่ะเอาอะไรดีกินอะไรดีแต่ผมว่าขึ้นไม่เกินชั่วโมงมันก็น่าจะมีข้าวกินบนเครื่อง
ไม่มี
มี
มี
ข้าวบนเครื่องมีพี่บอย
ไม่อร่อย
มันต้องกินแล้วเราต้องปลอมตัวเป็นคนประเทศเขาแล้วไง
นี่เนี่ยแซนด์วิชแซนด์วิช
นี่ไงอันนี้เวฟได้เลยนะกี่นาทีเนี่ย
นายนี่แหละ My Snack ควรจะอยู่ตรงนี้เลย
เออใช่แต่อันนี้มองไม่เห็นนะทุกคน
เอามาวาง
My Snack
ไม่แซกต้องวางคู่นี้พี่บอยจะกินอะไรดี
อ่ะ แซนด์วิชอ่ะง่ายๆร้อยเจ็ดสิบ
เซนเบียนเท่าไหร่ เก็บเท่าข้าวเหมือนกันนะข้าวก็เหมือนกัน
สองร้อยสี่สิบห้าบาท
ข้าวสองร้อยสิบห้าบาทเข้าสนามบินฝั่งใหม่ด้วยเขาล่างหาค่าทำสนามบินโคลานไหมเราโคลานไหมบอย
อะไรคนละห้าสิบ
ขวดน้ำขวดน้ำ
เออน้ำมาโอเคเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะว่าจะกินอะไรตอนนี้ทุกคนเรามาผมมาเจออีกร้านหนึ่งพี่ครับนี่น้ำสิบบาทใช่ไหมครับโอเคน้ำสิบบาท
ฝั่งนู้นห้าสิบบาท
เหมือนกันไหมโอเค
เอาละวางนี้แหละสิบบาท
เหมือนพี่บอยหยิบไปบอลหยิบไปพี่ด้วยคนหนึ่งโอเค
เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกันไหม
คนหล่อ
คุณเป็นราคาฝรั่งไงอันนี้สิบบาททุกคน
วันนี้ชาร์จไหม
อันนี้ห้าสิบสองบาท
อ่าโอเคกินได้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 
เออได้อยู่พอสู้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 อยู่พี่บอย
สองร้อยไม่เอานะ
ถูกไหม ทุกคนมาสนามบินเดี๋ยวแนะนำน้ำมันจะมีตรงข้ามกัน
ให้ไปซื้อร้าน Golden Taste
โอเคสิบบาทตรงนั้นอะไร
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
น้ำแร่น้ำแร่
น้ำแร่ไง
น้ำเดียวกัน ขวดเดียวกันเลยเว้ย
เปลี่ยนสลากเปลี่ยนสลากใครมาก็ต้องเช็คดูดีก่อนเพราะสนามบินใหม่เราไม่คุ้นเคยไงเดี๋ยวผมขอตัวเกมตัวขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวผมถ่ายข้างบนให้ดูโอเคทุกคนตอนนี้กำลังเดินขึ้นเครื่องแล้วเป็นไงพี่เอ็ม
เอาเปลี่ยนสลาก
รู้สึกเหมือนได้รับการต้อนรับ
จากอินเดีย
แบบ อุ่นๆและอุ่นๆแล้ว
คุณอุ่นนะโหดมากเลยทุกคนโอเคก็ผมนั่งห้าสิบ เก้า E ครับผมตอนนี้เข้ามาแล้วอ๋ออ๋อทำไมเขาคุยกับพี่บอยภาษาไทยอ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้เข้ามาในเครื่องแล้วนะโอเคตอนนี้ก็นั่งตรงนี้กันครับเป็นครั้งแรกที่ผมนั่งไก่เพียวนะคือเรานั่งอยู่ระแวกเดียวกันหมดเลยนะ
วันนี้เครื่องเต็มไหมครับพี่
ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม
แต่ตรงที่มึงนั่งอะเต็ม
เต็มเปี้ยเลย
เดี๋ยวรอ
โอเคก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้ขยับไปไหนหรือเปล่าทุกคนตอนนี้ครับพี่เขาบอกว่างพี่เขาใจดีมากเลย
ใช่เขา
บอกว่าตรงนี้ว่าง
คือเหมือนตอนที่เรากลับจากอังกฤษอะคือนอนยาวได้
ใช่คือแบบดีมากเลยอ่ะนุ่นพี่ชาก็นอนส่วนตัวนะเมื่อกี้ครับผมถามพี่บอยเครื่องนี้มีอาหารไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวเครื่องขึ้นปุ๊บเขาเสิร์ฟเลย
แต่ทำไมเวลาพูดกับแอร์โฮสเตสทำไมนายต้องทำแบบเสียงอ่อนเสียงหวาน
ไม่ปกตินะ พี่ครับมีอาหารไหมครับเออมันก็ปกติเราคุยผู้หญิงเราต้องให้เกียรติเขาไงไม่ใช่เหมือนคนหนึ่งอ่ะพอได้กินก็ยังดี
เข้าไปขอดมก็ยังดี
ขอดมก็ยังดี
ตะลุมเลย
โอเคทุกคนตอนนี้ครับทุกคนอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะดู นี่ครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะนี่ครับทุกคน มาแล้วอันนี้น่าจะเป็นผลไม้ผลไม้ นี่เป็นเค้กอันนี้น่าจะเป็น ขนมปังกินคู่ขนมปังอันนี้น่าจะเป็น ถั่ว นี่เป็นข้าวครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะนี่ทุกคนดู ดีนะนี่ไข่ดาวอันนี้กะเพราน่าจะอร่อยนะ ตอนนี้ก็ลงเครื่องถึงมุมไบแล้วทุกคนเป็นเวลาเท่าไหร่พื้นถิ่นพื้นถิ่น
ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งเขาห้าทุ่มครึ่งของเรา
ของเราสามทุ่ม
สามทุ่มครึ่งโอเค
ห่างกันชั่วโมงครึ่ง
ห่างกันชั่วโมงครึ่งครับก็เดี๋ยวผมไปทำอะไรเสร็จก่อนออกจากสนามบินก่อน
โอ้ยคิดถึงเมียแล้วว่าอยากกลับบ้านแล้วคิดถึงเมียแล้ว
ตะกี้กระโดดดีใจเลยขึ้นเครื่องไปโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเช็คอินออกกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ออกมาจากที่เขาตรวจตมแล้วนะตอนนี้ก็มาซื้อซิม
ใครติดตมนานสุดให้ทาย
คนสุดท้ายใครคนสุดท้ายล่ะ
ไอพี่
เพียวคนท้ายอ่ะ
คนแรกและคนสุดท้าย
ใจเพียวติดนานสุด
เขาถามอะไรนายบ้าง
เขาถามว่ามาใคร
อ่า
บอกมากับเพื่อน
ตอบยังไงตอบยังไงไม่ได้ตอบอย่างนี้ตอบ
ไม่ตอบตอบภาษาไทย
บอยเล่าให้ฟังดิ
ผมเข้าไปก่อนไอ้นายบอก same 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 same
บอยไปขำชิบหาย
ตอนนี้ครับรอซื้อซิมนะตรงนี้บักหัวร้านเนี่ยครับมาแซงคิวผมเมื่อกี้นี้ โอเคก็อย่ารอดูซื้อซิมว่าเราจะได้เน็ตแรงหรือเปล่าก็ตอนนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวรอซื้อซิมเสร็จน่าจะไปห้องพักครับรอดูห้องพักเขาว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ครับทุกคนมีปัญหาตอนนี้เครียดอยู่ อ่าพี่ชาเล่าให้ฟัง
ตารางทุกอย่างที่เราเตรียมมาถ่ายสุดมันที่อินเดียนี้เน็ตคุยกับเขาว่ามาเดือนหน้า
เดือนหน้าคือว่ามาเดือนหน้าใช่
มันคือมาเดือนเก้า
ใช่
อันนี้เดือนแปดมาไวไปเดือนนึง
ทักไปหาทัวร์ทัวร์บอกมึงเป็นสัตว์มาเร็วจังวะ
เออมึงมาไวไปเดือนนึงนะเหมือนจะตลกอะแต่มันไม่ตลก
มันไม่ตลก
เพราะว่าเราเตรียมทุกอย่างไปหมดเลย
เออแป๊บนึงผมว่ามันแก้ได้มันแก้
แก้ได้มันแก้ได้
ผมว่ามันแก้ได้
ตอนนี้กำลังให้พี่เนแก้อยู่ครับทุกคนว่าจะเอาไงเราคิดที่มันมาสนุกมากแต่ว่าเราจองไปเดือนหน้าไม่ได้จองเดือนนี้ทัวร์เลยถามว่าเอ้าแค่มึงมาทำไมเดือนนี้ไม่ใช่เดือนหน้าเหรอประมาณนั้นโอเคทุกคนรอดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็นั่งผมพี่ชาร์ปพี่เอ็มนั่งแล้วฝั่งโน้นก็เป็นเพียว พี่บอยบอลพี่เนทมื้อแรกที่อินเดียเรากิน เค เอฟ ซี กันได้จะกินแฮมเบอร์เกอร์ของกินก่อนครับทุกคนแต่ยังไม่มานะถ้าเกิดมาเดี๋ยวให้ดูรูปลักษณ์ว่าเป็นยังไงนี่ครับเราได้ เค เอฟ ซี แล้วหน้าตาเป็นไงพี่ชาร์ปน่ากินไหม
เบอร์เกอร์บ้านเราเลย
เออก็น่าน่ากินอยู่นะแต่
ได้ แต่รสชาติไม่รู้นะเดี๋ยวต้องลอง
แต่รสชาติไม่รู้ว่าจะเป็นไงก็ให้พี่ชาร์ปกินก่อนให้พี่ชาร์ปชิมพอว่าดีไม่ดี
ไม่ได้
ได้ไหมได้อยู่นะ
ได้ได้ได้ไอ้เหี้ยไม่
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้น่าจะจบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอห้องพักนะผมขอกินก่อน ตอนนี้ครับผมกับพี่บอยก็ขึ้นสามล้อมาแล้ว
อ่า
มีมิเตอร์ด้วย
สามล้อมิเตอร์
มิเตอร์ด้วยพี่บอย
เอออันนี้
ในไทยไม่มีนะ
เขาไม่มีบอกนะว่าแบบเฮ้ยเหมาเหมาอะไรไม่มีนะเขากดมิเตอร์เลยนะ
เออไม่มีนะ ใช่ครับนี่ครับ
เออ
โคตรเท่เลยสามล้อโอ้โห
โอ้โหซิ่งว่ะ
มึงพาซิ่งอีก โอเคทุกคนว่าผมขอขึ้นสามล้อก่อนนะมันอาจจะมืดๆหน่อยขอโทษด้วย
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นทุกคนแต่ว่าบางเขาถือว่าสุดยอดนะถือว่าดีนะทุกคน
ใช่ใช่
มาเจอครั้งแรกก็สามล้อดีอยู่มีมิเตอร์อะไรโอ้โหมันโอ้โห
ซิ่งนะซิ่งนะ
โอ้โห โอ้โหโคตรแรงอ่ะโอ้ยแม่งพวงหัวเข่าเมื่อเลยจี้ไปจี้ไปจี้ไปจี้ครับจี้ตูดตอนนี้ครับทุกคน
แซงว่ะแซงว่ะ
แสงอ่ะแสงอ่ะมาอันนี้รถใครนี่รถใครวะอันนี้รถใคร
เดียวเดียว
ใช่ไหมใช่ไหม
แต่ชาตินี้อย่าเลยนะ
เออบอกช้าๆมึงช้าๆ
เออช้าช้าว่ะ
เอออย่าอย่า
เออ ช้าช้าว่ะไอ้ควาย
ช้าๆพี่รถเราแรงว่ะรถเราได้ถึงก่อนพี่บอย
เออ
แป๊บ เดี๋ยวผมขอดูแผนที่นิดนึงเดี๋ยวแม่งพาไปหลงอู้ดูไปดูไป โอ้สายโหดทุกคนคันนี้สายโหด พี่บอยอะไรตอนนี้
แม่งพาอ้อม
พาอ้อมแบบอ้อมเลยอ่ะเพราะพี่บอยจุดดู จี พี เอส อยู่ทุกคน
คือแม่งไปคนละทางแล้ว
แม่งไปคนละทางนะทุกคน
แล้ว
พาอ้อมไปโคตรไกล
คือมันพาไปอ้อมใหญ่ใหญ่มาก
ใช่หัวหมอเอ้ยมึงพากูอ้อมโคตรไกล
จากจากปกติอะประมาณสี่กิโลถึง
อ่าอันนี้แม่งน่ารอบไปกี่โล
ตอนเนี้ยหกกิโลแล้ว
แม่งพาแบบอ้อมโคตรไกลอ่ะเราจด จี พี เอสดูนะทุกคน
ไม่ใช่แล้ว สิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโลเลยโอ้เชี่ย
ไม่ไม่นับรวมกับที่ออกมาเมื่อกี้ด้วย
โอ้โห
หรือมันเป็นเส้นทางของเขาอะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้นะมันเป็นเส้นทางไหม จี พี เอส มันก็บอกเส้นทางนี้ไปได้โอ้
แล้วกูก็พูดไม่ถูกด้วยพูดไม่ถูก
อ่ามันพามาเมืองใหญ่ด้วยทุกคนดู
บอก ไปแล้วนี้มันชมชมเมือง
อ่าชมเมืองก็ไม่เป็นไรชมเมืองไปนี่ทุกคนดู มันพาเข้ามาในป่าแบบโคตรป่าพี่บอยเปิดไฟสูงแล้วข้างหน้าดูแบบเป็นป่าหมดเลยเลย แล้วแม่งจะล่อไปสองร้อยแล้ว
ไม่น่า เออเดี๋ยวดูเรามีแบงค์ห้าร้อย
อ่า
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะทอนหรือเปล่า
มันจะทอนยังไงนะคนโอ้แต่มันดูดิมันพาเข้ามาเหมือน เอาเอาไกลที่สุดอะในตอกซอกมุมทุกอย่างอะดูดิ โอเคจะถึงโรงแรมผมจะถ่ายดู
อ่ะ
ตอนนี้นะพี่บอย
มึงของมึงเท่าไหร่
ใช่มันเอาไปพันหนึ่งแล้วมันไปแล้วล่ะตอน
เอ้า
ได้ไงอ่ะ
แรก ตอนแรกมันจะเอามันจะเอาสองพัน
บ้า
มันจะบอกมันบอกคนละ
ตอนนี้ครับทุกคนกำลังเคลียร์ค่าใช้จ่าย
เอามันมันมันวนกลับมาแล้วแหละ
เฮ้ย
ของพี่สองร้อยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
two hundred thousand two hundred fifty
No no
why no
why ไม่พี่บอยในในมิเตอร์แม่งขึ้นแปดร้อยอ่ะ
okay thank you
thank you มิเตอร์คันนู้นขึ้นแปดร้อยอ่ะ
เนอะ
โชคดีที่พี่บอยมา
เออ
แต่ผมไม่ให้ผมผมให้แค่ค่า
แต่ยังไม่จะเนียนใช่ไหม
เนอะ
มิเตอร์
แปดร้อยเหรอ
ใช่ผมให้แค่ค่ามิเตอร์
ใช่
แปดร้อยบ้าเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
อ่ะของผมร้อยห้าสิบ
เออ
มิเตอร์พี่บอยขึ้นสองร้อยมิเตอร์ของผมขึ้นแปดร้อยแปดร้อย
ของผมแม่งพาวนอ้อมรอบเลย
ใช่
แล้วเพียวกับชาร์ปอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้เลยครับ
ไม่ตอบในกลุ่มด้วย
ผมว่าเราต้อง เราควร
เดียวเดียวอยู่หลังผม
รอเขาหน่อย
โคตรโหดพี่เอ็มโดนค่าแท็กซี่แปดร้อย
แล้วแม่งพาอ้อมด้วย
โดนใช่พาอ้อมจริงพาโคตรพาอ้อม ตอนนี้ครับขึ้นมาห้องพักแล้วผมนอนกับพี่บอยนะพอนอนกับคนอื่นไม่ได้คนอื่นคนพี่เนกก็นอนคนเดียว
แต่งั้นเรากินข้าว
กี่โมงเก้าโมง
เก้าโมง
อยากกินข้าวเก้าโมง
เก้าโมงพรุ่งนี้เจอกัน
พี่บอยอู้ตรงข้ามห้องพี่ชาร์ป
อ่า
อย่ากวนนะรู้ห้องน้ำไม่ได้นะ
ใครกลไม่มีใครกลหรอก
นี่โอเคนี่ผมก็พี่บอยไปแล้ว
ไอ้บอยมันจะกล
พี่บอยสิบมีการพี่บอยอุ้ยชื่อเย็นอู้
เสียงแดดด้วย
สวยด้วยทุกคนสวยด้วยพี่บอยนอนไหน
เอาพี่นอนนี่อ่ะ
นอนได้ทุกคนดูเตียงนอนดีมากดูผมให้บอยคนละเตียง
ห้องน้ำก็โอเค
ดีนะทุกคนอันนี้โรงแรมถึงกับห้าดาวไหมพี่บอย
ถึงห้าดาว
ถึงไหมแต่ก็พูดมันก็ใช้ได้อะในอินเดียทุกคนเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูในห้องน้ำนะ
ไม่ถึง ห้องน้ำโอเค
นี่คือกระจกนี่คือ ส้วมนี่คือห้องอาบน้ำโอ้ถือว่าดีเตียงนี่ไหมพี่บอย
โอ้นิ่ม
นี่ไหมแต่มันน้อยนะมันแบบนอนพอดีตัวเลยอะดูดิ
สามฟุตไม่ใช่สามฟุตครึ่งด้วยนี่สามฟุต
นอนพอดีตัวเลยอะแขนออกไม่ได้
ห้ามดิ้นอ่ะ
เท่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นเท่านี้เลยโอเคทุกคนผมก็คืนนี้หลับฝันดีทุกคนผมก็จะนอนกับพี่บอยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันพรุ่งนี้เช้าไม่รู้ว่าอาหารเช้าเป็นไงก็รอดูครับบ๊ายบาย
วันแรกก็โดนซะแล้ว
มันจะมุ่นๆหน่อยนะช่วงที่ผมขึ้นรถกันนะผมโดนโกงค่ารถตรงอะไรหลายๆอย่างโอเคอย่าเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ตอนเช้าแล้วผมพี่บอยพี่ชาบอยู่ในลิฟต์นะกำลังจะลงไปประชุมแล้วก็กินข้าวด้วย
Breakfast
นี่ครับทุกคนมารอแล้วตีนเปล่าไหม ผมใส่ตีนเปล่า
ขอให้ไม่โดนไล่ออก
ไม่ไม่โดนหรอกผมไม่ได้รองเท้าแตะมาโอเคปะนี่ครับทุกคน
ออมออมเล็ตก่อน
อาหารมาเขามีข้าวโพดมีเหมือนผัดหมี่มีเหมือนไอ้แป้งแป้งมีแป้งใช่ มีอะไรแบบเยอะแยะนี่ครับบอลก็กินเหมือนกันเป็นไงบอลรสชาติ
มีอร่อยเลยพี่
ดีมั้ย ผัดหมี่อร่อยไหม
อร่อย
ผมชิมแป๊บนึงผัดหมี่ผัดหมี่ อืมผัดหมี่ถือว่าได้ข้าวโพดปกติอยู่แล้ว แล้วมีแผ่นเลยนะเหมือนโรตีบ้านเขา
อันนี้ใช่
อืม จืดจืด
มันมีมันมีของข้างในด้วย
ใช่มันจะมีแกงด้วยทุกคน กินแกง แกงเหมือนที่ผมไปเนปาลเลยทุกคน
เดี๋ยวนั่งฟัง
ไส้กรอกอร่อยดี ดีกว่าที่คิด ไส้กรอกดีโอเคทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จมาแล้วเดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศบ้านเขานะไม่ได้บรรยากาศหลังป่าเขาพี่จ่ายตรงนี้หลังโรงแรมหลังโรงแรมพี่บอยเป็นไงกับข้าวเป็นไงบ้าง
หลังโรงแรม รสชาติแปลก
มันแต่มันก็ได้นะเพราะผมกับพี่บอยไปเจอกันที่เนปาลมาแล้ว
ๆในปลานี่แย่กว่านี้เยอะ
เนปาลนูน้ำผักราดเลยน้ำผักแบบราดเลยแต่นี้ถือว่าเออกินได้ไม่อดตายก็มีไข่มีอะไรมาอยู่แต่รอดูมื้อเที่ยงเพราะว่าโรงแรมที่เราอยู่
ใช่ กับข้าวสามมื้อเช้ากลางวันเย็น
มื้อเช้า มื้อเช้านี่ให้ไปเต็มสิบก็หกอะประมาณหกอะกินได้มันไม่ถึงกับแย่แต่ก็รอดูตอนเที่ยง
เออหกหกได้อยู่ แต่นี่ ตึกร้าง
ตึกร้างทุกคนมีตึกร้างด้วย
ตึกร้าง
นู่นตึกร้าง
ซ่อนแอบตึกร้างในอินเดีย
เราจะเข้าไงก่อน
เฮ้ย
เข้าได้ดิเข้าได้อะ
เออไม่รู้ไม่ผิด
ไม่รู้ไม่ผิด โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็วันนี้น่าจะไปหาถ่ายคลิปของพี่เนทนะรอติดตามช่องพี่เนทเลยช่องผมก็ยาวๆอ่ะเรื่อยๆถ้าเกิดมีว่างก็หาโอกาสถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับ อันนี้ครับอาหารเที่ยงครับได้ไหมพี่บอย อาหารเที่ยงได้นะมีอะไรบ้างฮะ
ใส่ใส่มาอะไรก็ไม่รู้ทำเหมือนเนปาลเลย
อ่า อร่อยไหมพี่เอ็ม
ชีสยังไม่ได้ลองกินเลย
บอยเป็นไงบ้าง
อร่อย
เพียวเป็นไงบ้าง
กินได้ไม่ค่อยเยอะ
ทำไมล่ะ
เรื่องเหมือนทุกคนเหมือนทุกคน
งั้นก็อันนี้กินเยอะอยู่นะพี่เนี่ยล่ะได้ไหม
ผมกินหมดดูผมกินจนจานสะอาดเลย
เออดูดิจานสะอาดมาก
ใช่เห็นไหม
คือ
แต่มี
คือคนอื่นเขากินอ่ะเขาก็กินได้อยู่ง่ายกินง่ายกินยาก
อ่า อ่า โอเคเดี๋ยวผมขอกินก่อนเลยอย่าทะเลาะกันเลยเปลี่ยนคุณทะเลาะเลยนั่นน่ะอะไรพี่ชับพี่ชับกับพี่เนททะเลาะกันอะไรเรื่องอะไรเนี่ย
ทะเลาะ
อัดทะเลาะกันเมื่อกี้
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้ก็ชีส
ชีสอะ
ไม่ใช่
อะไร
นี่ตู้หู
อันนี้ก็ชีส
ตู้
นี่พี่เนทกำลังเรียกคนมาถามแต่มันแต่มันเหมือนเต้าหู้บ้านเราจริงๆไหม
ถามเข้าไปเลยด้วย
ใช่กินละ
รูปร่างรูปร่างเหมือนแต่รสชาติยังไม่รู้
รสชาติก็เหมือนรสชาติก็เหมือน
ไม่เหมือน
มันตู้หูเลย
ไม่ใช่อ่ะจริงๆอ่ะรอให้เขามา
คนที่นี่รู้จักเต้าหู้เปล่าถ้าเขาไม่รู้จักเต้าหู้เขาก็ไม่เรียกเต้าหู้นะ
ระหว่าง ไอ้นาย
ผมก็รู้จักเต้าหู้อยู่แล้ว
ระหว่าง ระหว่างที่เหมือนไม่เหมือนพี่บอยอร่อยมากตอนเนี้ย
ไม่แต่คนที่นี่เขารู้จักเต้าหู้
อร่อยมาก บอยชอบมากนี่พี่ชอบชอบอันนี้สั่งสั่งมาเพิ่ม
อร่อยมาก อยู่ได้แล้วเนี่ยจิ้ม
จิ้ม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 ใส่ปากเออมาแล้ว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 เขามาแล้วเขามาแล้ว
มา I have a question. What is this? It's what? Is this cheese?
โตฟูโตฟู
No, no, it's not tofu.
ตู้หู
It's cheese.
tofu is beef ตู้หู
ไม่พี่ต้องคุยกับคนนั้นไม่เข้าใจ
เอาแล้วเถียงแล้วเถียงเถียงไปแล้วเว้ยไปแล้วไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย มาแล้วเว้ย มันอ่านอะไรพี่จับ
Cottage cheese.
ชีสมันเป็นส่วนผสมของในนี้ อันนี้มันตู้หู
<laughs>
tofu มันคือ tofu you know tofu
อันนี้น่าจะรู้ไหมรู้ไหม
เขาก็บอกอยู่ว่า tofu
I have a question. Is this cheese?
ตอนนี้
Japanese cheese? Is it cheese?
โนชีส
โนชิ
No.
What is it?
โตฟู
tofu
No.
เต้าหู้
No.
เอาแล้วเอาแล้วเว้ยตายแล้ว
เขาพยักหน้า
Is that cheese?
ไม่เหมือนทอง
มาแล้วเว้ย
Yes.
อ่า
Yeah!
อ่า
ไม่เขา
แต่ผม
อ่า
บอกว่าเขารู้จักชีสแต่เนี่ยไม่ใช่ชีส
ถาม ผมถามว่า is this cheese? มี paneer paneer น่าจะเป็นชีสมั้ง
อ่า นี่ครับทุกคนนะตกลงคืออะไรพี่ชับ
Paneer
ตู้ชีส
โอ้โรตี thank you.
<laughs> โอเค โรตีมาแล้วโรตีมาแล้วทุกคนอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยระหว่างที่เถียงก็ดูร้อนโอเคกินต่อ